การลอบยิงอดีตนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นนายชินโซ อาเบะเป็นที่สะเทือนขวัญไปทั่วโลกนะครับ ก็ต้องขอแสดงความไว้อาลัยถือว่าเป็นบุคคลที่มีอิทธิพลต่อ การเมืองเศรษฐกิจญี่ปุ่นสมัยหลังสงครามโลกมากๆเขาก็มีมี charming ในตัวเขาเองด้วย ไม่งั้นเขาไม่ไม่สามารถเป็นนายกได้นานที่สุดนะนี่ก็แปดปีกว่าเกือบเก้าปีอาเบะโนมิกส์ ก็ไม่มีใครคาดว่าในญี่ปุ่นเองเนี่ยก็จะมีการลอบสังหารโดยใช้ปืนจับตัวผู้ก่อเหตุได้ คือใช้ปืนที่ดัดแปลงเองสาดกระสุนใส่อดีตนายกอาเบะเนี่ยสองนัดด้วย ก็แสดงให้เห็นถึงความละหลวมในการรักษาความปลอดภัย แล้วก็อยู่ในระยะประชิดด้วยซ้ำ คือแสดงว่าพวกบอดี้การ์ดเนี่ยก็คือไม่ได้สังเกตอะไรเลยคือคือจริงๆมันไม่ควรมีนัดที่สองแล้ว ก็ไม่คาดคิดไงว่าจะมีคนที่จะใช้ปืนยิงจากสถิติในญี่ปุ่นเองมีคนเสียชีวิตจากปืนเนี่ยเก้าคนเท่านั้นจากหนึ่งร้อยยี่สิบหกล้านคนถ้าเปรียบเทียบกับอเมริกานะผู้เสียชีวิตจากปืนในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยประมาณ สามหมื่นแปดพัน คือห่างกันเป็นหมื่นๆเท่าเลยเพราะว่าอเมริกานี่หาสามารถหาปืนได้เองหาปืนได้ง่ายแต่ญี่ปุ่นเนี่ยไม่สามารถหาปืนได้ผู้ก่อเหตุเนี่ยก็คือดัดแปลงปืนเองดัดแปลงมาจากเครื่องถ่ายเอกสารสามมิติ คือทำไมนายชินโซ อาเบะเนี่ยถึงเป็นบุคคลที่มีอิทธิพลต่อการเมืองเศรษฐกิจญี่ปุ่นอย่างมากมายมหาศาลนะครับเขาเหมือนกับถูกวางตัวไว้แล้วเหมือนกันว่าให้ให้เป็นผู้นำประเทศชินโซ อาเบะเนี่ยเกิดในตระกูล elite นักการเมืองมีพ่อเนี่ยชินทาโร่ อาเบะเป็นอดีตรัฐมนตรีต่างประเทศหลายสมัยคุณตาเนี่ยก็เป็นอดีตนายกรัฐมนตรี โนบุสุเกะคิชิเคยเป็นรัฐมนตรีคลังสมัยฮิเดกิโตโจด้วยสมัยสงครามมหาเอเชียบุรพาร่วมสงครามโลกครั้งที่สองร่วมกับฮิตเลอร์คุณตาของเขานี่ยังเคยโดนกล่าวหาไงว่าเป็นอาชญากรสงครามแต่ก็สามารถแบบสลัดข้อกล่าวหาได้ตัวของอาเบะเองเนี่ยก็โตมาในครอบครัวของพวกขวาจัดอยู่แล้วคือจะถ้าสังเกตหลายๆอย่างนโยบายของเขาที่ออกมาเนี่ยจะเน้นความเป็นชาตินิยมเคยเสนอให้ญี่ปุ่นมีกองกำลังของตัวเองได้แล้วต้องการขยายแสนยานุภาพทางทหารของญี่ปุ่นด้วยคือให้ญี่ปุ่นเนี่ยขยายกองทัพคือหลังจากสงครามโลกเนี่ยเหมือนกับโดนอเมริกา control ตลอดทางด้านการทหารคือต้องการขยายอำนาจของญี่ปุ่นเนี่ยในเอเชียแปซิฟิกด้วยคือญี่ปุ่นตอนในระยะหลังที่โตมาโตมาด้วยระบบทุนนิยมแล้วก็ผูกพันกับอเมริกาคืออเมริกามันมาวางรากฐานให้ตัวอาเบะเองมีความแนบแน่นกับทางสหรัฐอเมริกาหลังจากพ้นตำแหน่งแล้วแต่ก็ยังเสนอให้ญี่ปุ่นเนี่ยเป็นฐานทัพของอเมริกามันก็ทำให้ มีคนที่อนุรักษ์นิยมเนี่ยไม่ไม่พอใจมาก ในสงครามรัสเซีย ยูเครนนี่เห็นได้ชัดเลยอาเบะก็จริงๆก็เป็นหัวหน้าพรรคอยู่ยังมีอิทธิพลอยู่ในอยู่ในอยู่ในพรรคถึงแม้จะออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีไปแล้วก็คือเหมือนเดินสายให้ให้นายกเนี่ยเดินสายไปคุยกับ ประเทศในเอเชียต่างๆเนี่ยคือจริงๆต้องการจะฟอร์มขั้ว ที่แนบแน่นกับอเมริกานาโต้ เหมือนกับ ฟอร์มขั้วที่ต่อต่อต้านจีน มันก็มีความแปลกตรงที่ว่า ทั้งญี่ปุ่นและเกาหลีเกาหลีใต้มีความแนบแน่นกับอเมริกาคือเกาหลีใต้นี่ก็เป็นเหมือนกับเป็นลูกไล่เป็นลูกของอเมริกาเลยโดยตรง แต่ทั้งคู่ก็ไม่ถูกกัน เหมือนกับแย่งความเป็น แย่งความเป็นลูกไล่ อาเบะนี่มีชื่อเสียงระดับนานาชาติในด้านนโยบายเศรษฐกิจการกระตุ้นเศรษฐกิจที่เขาเรียกว่าอาเบะโนมิกส์ตอนมารับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเนี่ยปี สองพันสิบสอง เขาเห็นว่าเศรษฐกิจญี่ปุ่นเนี่ยมันเป็น lost decade ก็คืออยู่ในช่วงซึมเศร้ามาตั้งเป็น สิบ สิบ ปีพอหลังจากการขึ้นค่าเงินที่ทำ Plaza Accord ค่าเงินญี่ปุ่นแข็งกว่าเดิมสินค้าญี่ปุ่นเนี่ยถึงแม้จะมีคุณภาพแต่ก็แพงกว่าความเกินกว่าความเป็นจริงอาเบะจึงได้เน้นนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจโดยใช้ธนู สาม ดอกพุ่งเป้าไปที่การขยายตัวทางการเงินแล้วก็ปรับโครงสร้างเศรษฐกิจนโยบายผ่อนคลายทางการเงินก็คือเหมือนคล้ายๆการทำ คิว อี อ่ะคือการใช้จ่ายเงินของภาครัฐการกระตุ้นเศรษฐกิจการก่อสร้าง สาธารณูปโภค การเสนอตัวเป็นเจ้าภาพโอลิมปิกของกรุงโตเกียวในปี สองพันยี่สิบ มีการผ่อนคลายนโยบายทางการเงินขยายเพดานหนี้เพื่อที่จะทำให้ เงินเฟ้อเนี่ยอยู่ในระดับต่ำกว่า สองเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าญี่ปุ่นเองโดยโครงสร้างของประชากรเนี่ยเป็นประเทศที่แก่ที่สุดในโลกคืออายุเฉลี่ยของคนญี่ปุ่นเนี่ยประมาณ หกสิบ ปีหนี้ครัวเรือนเนี่ยก็ค่อนข้างสูงถ้าดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นเนี่ยแสดงว่าญี่ปุ่นจะต้องจ่ายเงินจ่ายค่าดอกเบี้ยเป็นเท่าตัว เพราะฉะนั้นเนี่ยการกระตุ้นเศรษฐกิจก็เลยต้องมาจากภาครัฐนายอาเบะก็ลดดอกเบี้ยเชิงนโยบายในช่วงปี สองพันสิบหก เพิ่มการใช้จ่ายภาครัฐแล้วก็กระตุ้นเศรษฐกิจด้วยการขยายอายุของการเกษียณให้คนแก่เนี่ยกลับมาทำงานสมัครโดยสมัครใจเพื่อเพิ่ม productivity เพราะว่าในเศรษฐกิจญี่ปุ่นเอง productivity เนี่ยค่อนข้างต่ำน้อยกว่า ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของประเทศพัฒนาแล้วเพราะว่าโครงสร้างประชากรเนี่ยก็มีแต่มีแต่ผู้สูงอายุนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจของอาเบะเองที่กระทบต่อไทยก็คือการเปิดเสรีวีซ่าในขณะที่ญี่ปุ่นเองเนี่ยสาธารณูปโภคเนี่ยค่อนข้างจะ การเดินทางค่อนข้างจะสะดวกสบายอยู่แล้ว อาเบะก็มองเห็นว่าทำไมไม่ เน้นนโยบายท่องเที่ยว คือ ในปี สองพันสิบสอง เนี่ยก็ทำให้ยกเลิกวีซ่าก็ทำให้ ไทยเนี่ยกลายเป็นนักท่องเที่ยวหลักของญี่ปุ่น คือหนึ่งในหก ชาติที่มาเที่ยวญี่ปุ่นเยอะคือรายได้จากการท่องเที่ยวก็คือนำนำนำเข้ารายได้จากการท่องเที่ยว เศรษฐกิจญี่ปุ่นเนี่ยแข็งแกร่งมากในช่วงปี สองพันสิบสาม สองพันสิบสี่ แล้วก็อัตราว่างงานในญี่ปุ่นก็คือว่าต่ำมากหลังจากนั้นเนี่ยพอเศรษฐกิจเริ่มดีอาเบะเองก็ขึ้นภาษีก็คือเข้าเข้าสู่ภาวะเศรษฐกิจถดถอยในช่วงโควิดเนี่ยญี่ปุ่นคือกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยการเป็นเจ้าภาพโอลิมปิกคือญี่ปุ่นก็ยังเดินหน้าจัดปรากฏว่าใช้จ่ายเงินเนี่ยมหาศาลแต่จำนวนนักท่องเที่ยวไม่ไม่สามารถมาได้ก็ทำให้ญี่ปุ่นเป็นหนี้มหาศาลตอนนี้กลายเป็นเศรษฐกิจอยู่ในช่วงถดถอยนอกจากนั้นเนี่ยโครงสร้างเศรษฐกิจญี่ปุ่นเองด้วยเรื่องประชากรเป็นวัยสูงอายุคือเขาก็กลัวว่าโควิดจะระบาดในประเทศก็คือยังปิดประเทศอยู่ยังไม่สามารถให้ท่องเที่ยวเต็มรูปแบบมันก็ทำให้ค่าเงินเยนยิ่งอ่อนลงเรื่อยๆแล้วก็เป็นหนี้สาธารณะหนี้ทางด้านพลังงานญี่ปุ่นไม่สามารถมีพลังงานเองไม่สามารถผลิตพลังงานนำเข้าทุกอย่างหลังจากเอาตัวเองเข้าไปผูกกับอเมริกา โดนรัสเซียแบน เรื่องเอ่อต้องซื้อพลังงานแพง หลายๆเรื่อง คือไม่ว่าอาจจะอาจจะสำเร็จบ้างไม่สำเร็จบ้างเหมือนกับการทำ คิว อี แบบญี่ปุ่น แล้วก็อาจจะสร้างความคาดหวังที่สูงด้วยเพราะว่าการประกาศแต่ละครั้งแต่ละครั้งเนี่ยมันก็ทำให้คนคาดหวังว่าจะดีขึ้นแต่ถ้าเกิดไม่ไม่ได้เป็นไปตามความคาดหวังยกตัวอย่างอย่างโดนผลกระทบจากสงครามยูเครน รัสเซียตอนนี้ค่าเงินญี่ปุ่นก็ ต่ำสุดในรอบเกือบ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีแล้ว แต่มันก็เป็นปัญหาทั่วโลก แล้วหลังจากเราไม่ไม่ใช่แค่นั้นญี่ปุ่นเพดานหนี้ก็สูงมากด้วยเกือบ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ คือมันก็มีเป็นดาบสองคม การอัดฉีดเงินมหาศาลการใช้จ่ายภาครัฐ แต่ก็โดนผลกระทบจากโควิด คือการไม่มีอาเบะแล้วเนี่ยอาจจะทำให้ ธนาคารกลางญี่ปุ่นเนี่ยไม่มีคนสนับสนุนด้วยเพราะว่าอาเบะก็เป็นเหมือนก็เป็น เป็นเป็นต้นต้นคิดของของนโยบายผ่อนคลายทางเศรษฐกิจ ก็คือดูทรงแล้วเนี่ยน่าจะ เงินญี่ปุ่นก็จะเริ่มแข็งค่า เพราะว่าญี่ปุ่นเนี่ยมีการอัดฉีดนโยบายการเงินมาตลอดโดยการซื้อพันธบัตรพันธบัตรญี่ปุ่นเอง แล้วก็ใช้จ่าย ในระยะยาวน่าจะ ถึงแม้นโยบายของอาเบะจะยังอยู่เนี่ยแต่เขาคงไม่เข้มข้นเท่ากับสมัยที่เขายังอยู่มีชีวิตอยู่ก็คือการทำ คิว อี ของรัฐบาลญี่ปุ่นเนี่ยเขาคงไม่ไม่ไม่ได้อัดฉีดมากมาย มันก็ทำให้ค่าเงินญี่ปุ่นเริ่มแข็งขึ้น